กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
ถ้าชี้แจงจบ
กับผมก่อแก้ว พิกุลทองสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานคงทราบดีว่าผมเองเป็น <coughs> หนึ่งคน ที่ถูกหลอกให้ ไปประชุมอยู่ที่ ห้องประชุมกองทัพบก ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนถูกล้อมจับแล้วก็ประกาศยึดอำนาจ โดยผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้น ก่อนที่จะ ถูกมัดมือปิดตา นำขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปขังไว้ในค่ายทหารแห่งหนึ่งแถวภาคตะวันออก ท่านประธานครับ ก่อนหน้านี้พวกผมเองก็เป็นกลุ่มคนที่ต่อสู้เรียกร้องเพื่อประชาธิปไตยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้นจุดยืนพวกผมในเรื่องประชาธิปไตย ความชิงชังที่มีต่อคณะยึดอำนาจไม่ว่าคณะไหน พวกผมมีความชิงชังอย่างเต็มเปี่ยม และไม่ยอมรับการกระทำรวมทั้งคำสั่งหรือกฎหมายต่างๆ ของคณะยึดอำนาจเหล่านั้น การที่ผมเข้ามาร่วมเป็น คณะกรรมาธิการของชุดนี้ ก็ด้วยความประสงค์ส่วนตัว ที่อยากจะ ลบล้าง ทำลาย คำสั่ง หรือผลพวงจากการยึดอำนาจทั้งหลายให้หมดสิ้น แต่ท่านประธานครับ เราเองไม่สามารถทำตามอำเภอใจได้เพราะว่า ประกาศคำสั่งของคสช.นั้นมีเยอะแยะ แล้วก็มีผลกระทบ ต่อองค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนจำนวนมาก ถึงแม้ในใจ อยากจะยกเลิกให้หมด แต่เราก็ไม่สามารถกระทำได้เพราะว่าเราต้องฟังเหตุและผล นะครับ คำสั่งคสช.ที่ สี่ทับสองห้าห้าเก้า นะครับ คำสั่งนี้ เป็นคำสั่งที่ต้องการแก้ปัญหาจากความล่าช้าของการจัดทำผังเมืองนะครับ ซึ่งการออกคำสั่งนี้ทำให้กลุ่มผู้ประกอบการสองกลุ่ม ได้ประโยชน์นะครับนั่นก็คือกลุ่มโรงงานไฟฟ้า ซึ่ง เป็นกลุ่มโรงงานที่ต้องดำเนินการตามแผนพลังงานของชาตินะครับ ซึ่งเราเองก็ได้มีการพยายามเพิ่มสัดส่วนของพลังงานสะอาดนะฮะเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของนานาชาตินะครับ สอง กลุ่มโรงงานกำจัดขยะ นะฮะที่ส่วนปกครองท้องถิ่นหลายที่ต้องการมีเพื่อกำจัดขยะ และบางที่มีความประสงค์ที่จะผลิตไฟฟ้าจาก ขยะด้วยนะครับ ท่านประธานครับ เรื่องนี้ เราได้มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานนะครับเพื่อมาให้ข้อมูลประกอบการพิจารณานะฮะ ไม่ว่ากระทรวงพลังงานกระทรวงอุตสาหกรรม กรมโยธาธิการ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตสภาอุตสาหกรรม สมาคมผู้ประกอบการพลังงานสะอาดเป็นต้น ในคณะกรรมาธิการเองก็มีการพูดคุยเรื่องนี้อย่างซีเรียส หลายครั้ง หลายรอบ เพราะว่ากรรมาธิการเสียงข้างน้อยก็ มีความประสงค์อย่างแรงกล้าที่ต้องการให้ยกเลิกคำสั่งคสช.ฉบับนี้ทันที นะครับด้วยผลอย่างที่ท่านเองก็ได้รับทราบมานะครับ แต่เนื่องจากว่า คำสั่งนี้ ก่อให้เกิด ผู้ประกอบการพลังงานสะอาด จำนวนมาก ได้ไปยื่นขออนุญาตในการสร้าง พลังงานสะอาด นั่นก็คือโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นจำนวนมาก บางราย ก็ได้รับการอนุญาตและก็ติดตั้ง ใช้งานเรียบร้อยแล้ว แต่หลายรายซึ่งเป็นนับร้อยนะครับ อยู่ในขั้นตอนการขออนุญาต ยังไม่สามารถก่อสร้างได้ รวมทั้งของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ท่านประธานครับ ปัญหาคือว่าถ้าเรายกเลิกคำสั่ง ประกาศ คำสั่งที่สี่ทับสองห้าห้าเก้าเลยทันทีจะทำให้ ผู้ประกอบการที่ยังยื่นขออนุญาตไม่เสร็จสิ้นทีจำนวนนับร้อยราย ต้องถูกยกเลิกโครงการไปทันที จากการสอบถามหน่วยงานต่างๆรวมทั้ง ผู้ประกอบการไฟฟ้าพลังงานทดแทน มาให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการนะครับ เราได้ข้อมูลว่า ปัญหาหลักที่เราจะเจอคือว่าในขณะนี้ ทางสหภาพยุโรป และอเมริกา ได้กำหนดให้การส่งออกสินค้าจากไทย หรือจากประเทศไหนก็แล้วแต่ไปยังสหภาพยุโรปหรืออเมริกา จะต้องใช้พลังงานสะอาดหรือ Green Energy ในอัตราส่วนที่แตกต่างกัน นั่นหมายถึงว่า โรงงานของไทยที่ส่งออกไปสหภาพยุโรปหรืออเมริกา ก็จำเป็นต้องใช้พลังงานสะอาดนะครับอย่างเช่นโซลาร์เซลล์ชีวมวล ในอัตราส่วนที่สหภาพยุโรปกำหนดไว้ บางโรงงานก็ต้องจ้างผู้ประกอบการ พลังงานทดแทนนะครับมาติดตั้งพลังงานทดแทนให้เขาเพื่อเขาจะได้ นำส่งเข้าระบบของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต แล้วจะได้ให้ข้อมูลกับตอยูว่านี่เป็นโครงการที่เขาว่าจ้างมาเพื่อได้สัดส่วนตามที่สหภาพยุโรปเขากำหนดไว้มิฉะนั้นเขาจะไม่สามารถส่งออกสินค้าเข้าไปยังสหภาพยุโรปได้เลย นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ น่ากังวล และเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งที่คณะกรรมาธิการต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วน เพราะเรื่องนี้เป็นปัญหาของประเทศ ทุกท่านคงไม่ลืมว่าตอนนี้เราเอง อยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ มาสิบปีแล้ว การที่เราจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ ที่จะเป็นการซ้ำเติมปัญหาเศรษฐกิจของประเทศนั้น มันเป็นเรื่องที่เราต้อง พิจารณาให้ถี่ถ้วนอย่างยิ่ง ถึงแม้พวกผมเองนะครับ ได้ฟังข้อมูลของกรรมการเสียงข้างน้อย เห็นใจเข้าใจ แต่อีกด้านหนึ่งผมก็ต้องฟังเสียงของหน่วยงานของรัฐ และผู้ประกอบการต่างๆที่เขามาให้ข้อมูลว่าเขาจะเดือดร้อนอย่างไร ฉะนั้นถ้าเรายกเลิกคำสั่งคสช.ฉบับนี้ทันที นั่นหมายถึงว่าโรงงานต่างๆที่ไม่สามารถส่งออกสินค้าไปยังสหภาพยุโรปหรืออเมริกาได้ เขาจำเป็นต้องย้ายฐานผลิตไปที่อื่น เขาจำเป็นต้องย้ายฐานผลิตไปที่อื่น ที่มีองค์ประกอบที่สามารถ support เขาได้ นั่นหมายถึงว่าการส่งออกไทยก็จะน้อยลง พนักงานคนไทยจำนวนมากก็จะตกงาน ครอบครัวของพนักงานเหล่านั้นก็จะเดือดร้อน ท่านเพื่อนสมาชิกครับ นั่นคือเหตุผลหลัก ที่ว่าทำไม กรรมาธิการชุดนี้ถึงแม้ชิงชังคสช.แต่เราจำเป็นต้อง ดึงระยะเวลาการบังคับใช้กฎหมายนี้ก่อนที่จะยกเลิกไป นะฮะ ท่านนี่คือสิ่งที่ เป็นเหตุผลหลัก ที่ผมเอง และกรรมการเสียงมากอยากให้เพื่อนสมาชิกได้เข้าใจ ว่าทำไมเราต้องก้ำกลืน ตัดสินใจโหวตในทิศทางนี้ นะครับ ส่วนเหตุผลที่ทำไมว่า เราต้องดึงเวลาไว้สองปี ทั้งนี้เป็นเพราะว่าเราได้เชิญกรมโยธาธิการ มาหารือเรื่อง การจัดทำผังเมืองในพื้นที่ต่างๆนะครับซึ่งได้ข้อมูลจากกรมโยธาธิการว่า ถ้าพื้นที่ใดขอจัดทำผังเมืองใหม่นะครับเพื่อสอดคล้องตามสภาพการใช้งานตามวัตถุประสงค์ต่างๆโดยทั่วไปต้องใช้เวลาหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่ง ในการจัดทำผังเมืองใหม่ เพราะฉะนั้น กรรมาธิการเลยตัดสินใจเผื่อไว้ในระยะเวลาในการยื่นขอจัดทำผังเมืองใหม่อีกระยะเวลาหนึ่ง จึงมีข้อสรุปร่วมกันว่า ขอ ขยายเวลาคำสั่ง สี่ทับสองสองห้าห้าเก้า ไว้สองปี ก่อนที่จะมีผลยกเลิก ดังนั้นครับท่านประธานครับผมจึงขออนุญาตกราบเรียนเพื่อนสมาชิกไว้ตรงนี้ว่า นั่นคือเหตุผลที่เราจำเป็นต้องคงไว้สองปีครับขอบคุณครับ